ในปี สองพันสิบสาม โลกต้องตกตะลึงกับภาพสุดท้ายของหญิงสาวในลิฟต์ที่ดูสับสน หวาดกลัว และเป็นปริศนา นี่คือเรื่องราวของ Elisa Lam นักศึกษาชาวแคนาดาวัย ยี่สิบเอ็ด ปี ที่หายตัวไปอย่างลึกลับจากโรงแรม Cecil Hotel ใน Los Angeles โรงแรมที่เต็มไปด้วยเรื่องราวอันน่าสะพรึงกลัว Elisa เดินทางมาท่องเที่ยวคนเดียวในรัฐแคลิฟอร์เนีย เธอพักที่ Cecil Hotel ซึ่งมีประวัติยาวนาน ทั้งการฆาตกรรม การฆ่าตัวตาย และการปรากฏตัวของฆาตกรต่อเนื่องชื่อดัง โรงแรมแห่งนี้มีชื่อเสียงในด้านราคาถูก แต่ก็แลกมาด้วยบรรยากาศที่วังเวงและน่าขนลุก ในวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันสิบสาม Elisa หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย ตำรวจเริ่มการสืบสวน แต่ก็ไม่พบเบาะแสใด ๆ จนกระทั่งมีการเผยแพร่ภาพจากกล้องวงจรปิดในลิฟต์ของโรงแรม ภาพนั้นแสดงให้เห็น Elisa กดปุ่มต่างๆ ในลิฟต์อย่างสับสน เธอมองซ้ายมองขวาเหมือนกำลังหลบซ่อนอะไรบางอย่าง ก่อนจะเดินออกจากลิฟต์ไป สองสัปดาห์ต่อมา แขกในโรงแรมเริ่มร้องเรียนเรื่องน้ำประปามีสีดำและมีกลิ่นเหม็น เมื่อเจ้าหน้าที่ตรวจสอบแท้งน้ำบนดาดฟ้าโรงแรม พวกเขาก็พบร่างของ Elisa Lam นอนอยู่ในนั้น การเสียชีวิตของ Elisa กลายเป็นปริศนาที่ยังคงหาคำตอบได้จนถึงทุกวันนี้ ตำรวจสรุปว่าเป็นการจมน้ำโดยอุบัติเหตุ โดยมีภาวะทางจิตเวชเป็นปัจจัยร่วม แต่หลายคนไม่เชื่อเช่นนั้น พวกเขาตั้งข้อสงสัยว่า Elisa ถูกฆาตกรรม หรืออาจมีส่วนเกี่ยวข้องกับพลังเหนือธรรมชาติ เนื่องจากประวัติอันน่าขนลุกของโรงแรม คดี Elisa Lam กลายเป็นตำนานบทหนึ่งของ Cecil Hotel ตอกย้ำภาพลักษณ์ของโรงแรมผีสิง และเป็นเครื่องเตือนใจถึงความลับดำมืดที่อาจถูกซ่อนไว้ในสถานที่ที่เราไม่คาดคิด แม้เวลาจะผ่านไป ความจริงเบื้องหลังการเสียชีวิตของ Elisa Lam ก็ยังคงเป็นปริศนาที่รอการไขต่อไป